สวัสดีครับกลับมาพบกับ Toyland Channel นะครับ วันนี้เรามีแกะกล่องนะครับ วันนี้เรามีแกะโมเดลนะครับ ตัวนี้เป็น Demon Slayer นะครับอนิเมะสุดฮิตสุดปังนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในพร้อมๆกันนะครับ ไปเลย ในนี้จะมี 5 แบบนะครับ มี number มีหมายเลขหมดเลยนะครับ นี่อย่างนี้ นี่แล้วก็ C C D A B C D E นี่ E มันมี 2 4 6 8 10 มันมี 12 กล่อง นี่อย่างนี้ดังนั้นจะเหลือ 2 ตัวนี้ที่เหลืออยู่ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ เนสโกะใช่ไหม นี่ ว้าว อุ้ย สวยอะ สวยมากเลย งานสวยงามมากนะครับ นี่อันนี้หมดแล้วนะครับ นี่มาแกะดูดีกว่า ว่าวางแล้วจะเป็นยังไง มีฐานตั้งวงกลมมาให้1อันนะครับเสาค้ำ1อันเหมือนกัน นี่มองเห็นชัดไหมครับ สวยมากเลยอ่ะ นี่ครับ อ้าว มาดูตัวนี้ก่อน เลนโงคุใช่ไหม ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ ออกเสียงไม่ถูกหรือพูดชื่อไม่ถูก มันไม่มีภาษาอังกฤษอ่ะ เอามาดูกัน สวยมาก สวยมากมากเลย สวยมากมากมาก นี่อย่างนี้นะครับ สำหรับแฟนๆของ WCF นะครับ น่าจะไม่พลาดนะครับ นี่ เราใส่เสาค้ำซะหน่อย นี่ นี่นะครับ 2 ตัวนี้ มีโอกาสมาแวะดูที่ร้านทอยแลนด์ได้นะครับ สินค้าเราก็มีมากมายนะครับ แกะกล่องเดี๋ยวเราทำคลิปทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลืมติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ กับช่องทอยแลนด์ของเรานะครับ สำหรับสินค้าเราก็มีอยู่ที่ร้านมากมาย แวะมาดูได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ